ผมฝึกมาหลายวันแล้วครับ แต่ว่าผมยังเดาะบอลไม่เป็นเลยครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาหัดเดาะบอลครับ ที่ผมบอกว่าผมเดาะบอลไม่เป็นเนี่ยเพราะว่าผมไปดูคนอื่นเดาะมาแล้วครับ แล้วเขาเดาะท่าแบบว่าดูดีมากเลยครับ แต่ส่วนผมเนี่ยเดาะท่าแปลกประหลาดมากเลยครับ คือตอนนี้ผมมีท่าเดาะบอลอยู่2ท่าครับ ที่ไม่เหมือนชาวบ้านเขาเลย ตอนแรกๆนะครับ ผมใช้ปลายเท้าเดาะแบบนี้ครับ ตอนที่ผมฝึกเดาะปลายเท้าเนี่ยแล้วตอนนั้นอ่ะผมเจ็บนิ้วเท้า ผมก็เลยเปลี่ยนเป็นเดาะหลังเท้า แต่ว่าขาผมเนี่ยเหยียดเกินไปครับ แต่ว่าลูกชายผมอ่ะเขาเดาะท่านี้ครับ คือเขาเดาะท่านี้ด้วยหลังเท้าครับ แล้วถามว่าผมได้อะไรจากการเดาะสองท่านั้นบ้าง ปลายเท้าเนี่ยผมก็สามารถโยนบอลมาแล้วรักษาสมดุลด้วยปลายเท้าได้ครับ แล้วตอนจับบอลเนี่ยสามารถจับบอลแบบนิ่มๆแบบไม่เด้งได้ครับ แล้วก็สามารถจับบอลด้วยปลายเท้าแบบให้แบบอยู่สนิท แต่ว่าเด้งเล็กน้อยได้ครับณพื้นที่ตรงนั้นเลย แล้วก็อีกอย่างหนึ่งตอนที่เรายิงประตูครับ เราสามารถหลอกผู้รักษาประตูได้ด้วยครับ ก็จะเหมือนประมาณว่าเราพลิกปลายเท้าครับ แบบ เราสามารถเล่นปลายเท้าได้ครับ แล้วแบบผู้รักษาประตูเนี่ยหลงทิศทางไปเลยครับ แต่ข้อเสียคืออะไรรู้ไหมครับ คือเรายิงด้วยปลายเท้าเนี่ยเบามาก แล้วผมแก้ไขยังไงรู้ไหมครับ ผมแบบ ฝึกงอนิ้วแบบ งอนิ้วเท้านะครับ แบบเห็นไหมครับแบบยึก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  แล้วมันก็จะปวดตรงช่วงนี้ครับ แล้วพอเราทำไปเรื่อยๆแล้วเราก็จะหายปวดครับ แล้วพอเวลาเรายิงด้วยปลายเท้าเนี่ยมันแรงพร้อมกับเราควบคุมทิศทางได้เลยครับผมแบบอย่างชอบเลยครับ แล้วส่วนอีกท่าหนึ่งที่ผมใช้หลังเท้าเดาะผมสามารถทำอะไรได้บ้าง ผมก็สามารถโยนบอลไป แล้วก็ มารักษาสมดุลด้วยหลังเท้าได้ แล้วก็สามารถจับบอลให้อยู่ตรงนั้นได้ แต่มันก็กระเด้งไม่สามารถจับบอลแบบว่าให้นิ่งเรียบสนิทเหมือนปลายเท้าได้ครับ แล้วท่าเนี้ยก็เอาไปช่วยในเรื่องการเตะวอลเล่ครับผมเนี่ยก็จะได้เรื่องความแม่นยำแล้วก็ความแรงเลยครับ แต่ความแม่นยำเนี้ย มันต้องแลกมาด้วยการที่เราไม่สามารถเล่นแบบบิดซ้ายบิดขวาได้เหมือนปลายเท้าครับ ผมพยายามลองบิดนะครับ กลายเป็นว่าเราจะต้องบิดเอวบิดหัวเข่า แบบ มันเล่นแบบลูกเล่นเหมือนปลายเท้าไม่ได้ครับ แล้วก็ไปช่วยเรื่องการเตะเปิดบอลครับ ก็คือเราจะมีความแม่นยำในการใช้ตรงเนี้ย เตะเปิดบอลแล้วก็เตะไซโค้งครับ ก็หลังจากสองท่านี้ที่ผมฝึกมาผมก็พยายามจินตนาการแล้วก็เอามาประยุกต์ใช้ แต่ตอนเนี้ยผมเห็นลูกชายผมเดาะแบบอย่างนั้นแล้วอะแต่ผมทำไม่ได้ แต่ว่าผมอะจะหัดเดาะวันละ100 ที ถามว่าทำไมถึงวันละ100 ที ก็คือตอนที่ผมฝึกเดาะเนี่ยผมจะฝึกเดาะประมาณ10,000กว่าครั้ง แต่ไม่น่าจะถึง 20,000 ครั้งครับ ถามว่าฝึกตอนไหนบ้าง ก็ตอนตื่นเช้า ตอนหลังเลิกงาน ตอนช่วงเวลาซักผ้า ก็คือต่อวันเนี่ยก็จะได้ประมาณ10,000เกือบ20,000 ทีเลย แต่ก็ไม่แน่ใจนะครับว่าเกิน 20,000 บ้างหรือเปล่า แต่ตอนนั้นอ่ะผมลงคลิปไปบอกว่าผมฝึกเดาะประมาณ 500 ประมาณ 1,000 2,000 ก็เพราะว่าวันนั้นผมฝึกเท่านั้นครับเวลาไม่พอครับแล้วก็มีคนมาคอมเมนต์ไม่เชื่อว่าผมฝึกเดาะหลายร้อยหลายพันทีเลยเหรอพอผมอ่านคอมเมนต์ปุ๊บเฮ้ยคือมันน้อยมากเลยนะสำหรับการทำซ้ำแบบนี้นั่นแหละครับมันก็เลยกลายมาเป็นโจทย์ให้ผมถ้าหากเราฝึกเดาะน้อยๆแล้วเราจะเดาะได้ไหมแต่ผมขอเงื่อนไขข้อหนึ่งนะครับผมไม่อยากเปลี่ยนตัวเองจริงๆครับ100 ครั้งเนี่ยผมอยากนับเฉพาะที่สำเร็จจริงๆครับส่วนอันไหนที่ผิดพลาดเนี่ยผมจะไม่นับนะครับก็คือเดาะขวา100 ครั้งซ้าย100 ครั้งแล้วก็2เท้า100 ครั้งวันแรกผมจะเดาะ1ทีจับ1ทีจับถ้าหากผมมั่นใจว่าผมสามารถเพิ่มจำนวนได้แล้วผมก็จะเพิ่มนะครับก็มาดูครับว่าผมจะใช้เวลากี่วันในการเดาะได้10ทีครับแล้วอีกเรื่องที่ผมอยากบอกก็คือเวลาผมฝึกเดาะเนี่ยผมจะสร้างสถานการณ์กดดันให้ตัวเองด้วยนะครับก็คือเราจะฝึกใกล้ๆกำแพงครับแบบนี้ครับ นี่ครับผมลองหัดมาแล้วผมทำไม่ได้ครับ แล้วเนี่ยผมจะมาลองหัดไปเรื่อยๆครับ ถ้าไปข้างหน้าแบบนี้ไม่นับนะครับ ไปข้างหน้าหรือว่าลูก เนี่ยหรือว่าลูกหมุนแบบนี้ผมจะไม่นับนะครับ อันนี้ก็โดนหลังเท้านะครับแต่ว่าลูกมันหมุน ก็ใช้มือจับได้อันนี้ผมก็ไม่นับนะครับ ลูกที่ไปข้างหน้าแบบเมื่อกี้ผมก็ไม่นับนะครับผมจะนับเฉพาะลูกที่โดนหลังเท้าแล้วก็ตั้งขึ้นมาใช้มือรับแบบตรงๆได้ครับ แต่รอบนี้ผมลืมไปว่าผมจะเปลี่ยนวิธีฝึกก็คือผมจะโยนบอลลงไปก่อนแล้วก็เตะขึ้นมาครับ สงสัยว่าวันนี้จะทำไม่ได้ครับหมุนทุกลูกเลยครับ วันนี้ผมยังทำไม่ค่อยได้ลูกไหนที่หมุนน้อยๆเนี่ยหมุนจะช้าผมก็จะนับนะครับ ดอกไม่รู้กี่สิบลูกได้หนึ่งลูกสงสัยเป็นพันนะครับ นี่เฉียงออกข้างอีกแล้วเฮ้ยเริ่มนิ่งแล้วเริ่มนิ่งแล้ว ต่อไปสองเท้าเริ่มจากขวาซ้าย ผมจะรับลูกนิ่งหนึ่งลูกนะครับ 2 3 4 ต่อไปเท้าซ้ายไปเท้าขวาครับ วันนี้ก็ทำเป้าหมาย100ทีไม่ได้นะครับขวาผมได้10ทีซ้ายได้10ที ขวาซ้ายได้5ซ้ายขวาได้5เดี๋ยวครั้งต่อไปเนี่ยผมจะลดความยากลงก็คือว่าบอลสามารถหมุนได้แต่ว่าห้ามหมุนแบบนี้นะครับ คือถ้าหมุนตรงนี้ไม่นับเลยก็คือแบบ จะหมุนแบบประมาณช้าๆได้ครับ แต่ผมจะพยายามทำให้ไม่หมุนให้ได้ครับผมจะบอกว่าก่อนที่ผมจะมาอัดคลิปเนี่ยผมก็ลองทำนะครับแล้วเป็นไงรู้ไหมครับบอลนี่คือแบบ <laughs> หมุนอะหมุนติ้วๆแล้วก็ไปข้างหน้าไปข้างหลังก็บางทีเข้าปุ๊บ <laughs> อย่างเงี้ยก็มี ก็นี่ครับผมก็จะพยายามทดลองทำดูครับไม่รู้ว่าจะสามารถเอาไปประยุกต์ใช้อะไรได้บ้างครับ ก็ถึงเวลาที่ผมต้องไปทำธุระแล้วครับ ก็ถ้าผมมีโอกาสฝึกเนี่ยผมก็จะรีบฝึกทันทีเลยครับ